ร่ำรวยมากด้วยโชคลาภค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องเนาะค่ะ มาทำบุญขอพรเปิดโชคเปิดลาภ ขอตัวเลขโชคลาภเนาะค่ะพี่น้อง ก่อนอื่นก็ขออนุโมทนาสาธุเนาะค่ะ ในทุกๆบุญที่ได้เฮ็ดได้สร้างมามื้อนี้ ขอให้ไปหนุนดวง เปิดโชคเปิดลาภให้พี่น้องเอฟซี พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนค่ะ อนุโมทนาสาธุค่ะพี่น้อง เฮงๆรวยๆค่ะ แนวทางขนมไทยเนาะค่ะ ประจำวันที่ 16 ธันวาเนาะค่ะ เดี๋ยวจะให้ในคลิปนี้เนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาไปทำบุญสร้างบารมีแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานร่วมกันก่อนเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องเนาะค่ะ มาทำบุญอยู่วัดพระธาตุวาโยเนาะค่ะ มาสักการะขอพร เปิดโชคเปิดลาภเนาะค่ะพี่น้อง โดยเฉพาะตัวเลขโชคลาภเนาะค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งว่าเฮาจุดเลขธูปจะได้ตัวเลขโชคลาภใดเนาะค่ะพี่น้อง บ่มีหยังให้พี่ให้น้องเนาะค่ะ นอกจากพาตระเวนทำบุญแล้วก็อนุโมทนาสาธุให้เนาะค่ะพี่น้อง ชีวิตคนเฮามันสั้นค่ะ ทำบุญสร้างบารมีไว้หลายๆ ข้อยเชื่อว่าถ้าเฮามีบุญบารมี ซื้อเลขตัวใดมันก็ออก หยิบเลขตัวใดมันก็ถืกพี่น้อง ความเชื่อความศรัทธาไผมันเด้อค่ะพี่น้อง สำหรับผู้ใดที่เชื่อศรัทธาในตัวข้อยเนาะค่ะพี่น้อง งวดนี้ก็ขอให้เฮงๆรวยๆเนาะค่ะ แนวทางรัฐบาลไทยปีที่แล้วหลุดจักงวด ปีนี้หลุดจักงวด กะผู้ใดอยากฮู้กะคอมเมนต์ไว้เนาะค่ะ เดี๋ยวพี่น้องเอฟซีที่เพิ่นติดตามข้อยมาในระยะ 2 ปีเต็มเนาะค่ะ เดี๋ยวเพิ่นจะมาตอบให้เนาะค่ะ บางเทื่อข้อยเว้าไปก็อาจจะบ่เชื่อ บ่อยากเว้าอิหยังมากมายเนาะ คุมื้อนี้พี่น้องเว้าตรงๆ หาตระเวนทำบุญสร้างบารมีดีกว่า คนว่าเฮาดีก็มี คนว่าเฮาบ่ดีก็มีเนาะพี่น้อง เป็นกำลังใจให้เบิดสู่ผู้สู่คนค่ะ ทุกคนที่ทำบุญสร้างบารมีล้วนแล้วแต่อยากมีโชคมีลาภกันทั้งนั้น แต่ใดๆก็ตามแต่เนาะค่ะ มันขึ้นอยู่กับช่วงเวลาเนาะค่ะ ถ้าบุญสัมพันธ์ ถ้าบุญบารมีเฮาถึง เฮาได้แน่นอนพี่น้อง ช่วงนี้ก็เดินสายเนาะค่ะ สะสมแต้มบุญไปเรื่อยๆเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นปู่พญานาคราชเนาะค่ะ ท้าวชมพูเนาะค่ะพี่น้อง ตัวเลขโชคลาภเนาะค่ะ ลองไปจับคู่เบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง อันนี้ก็แค่แนวทางเด้อค่ะพี่น้อง ผิดถูกประการใดก็ขอโทษขออภัยค่ะพี่น้อง ฟังเอาเด้อพี่น้อง จดเอาเด้อค่ะพี่น้อง ตัวเลขโชคลาภเนาะค่ะ แนวทางขนมไทยประจำวันที่ 16 ธันวานี้เนาะค่ะพี่น้อง ก็จะเป็น 1564 เนาะค่ะ 1564 ถ้าให้ข้อยจับคู่ให้ก็จะเป็น 56 59 เนาะค่ะ มักส่วนโตเนาะค่ะ 56 59 อย่าลืมเด้อค่ะ เพราะว่าเป็นเลขที่จุดธูปได้ แล้วก็เลขศาลท่านปู่เนาะค่ะ อย่าลืม 56 59 เด้อค่ะ อย่าลืมว่า 6 กับ 9 ตัวเดียวกันเนาะค่ะ โชคดีร่ำรวยค่ะพี่น้อง ขอให้รวยๆเฮงๆมั่นๆ เดี๋ยวมาตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานขอพรไปพร้อมๆกัน ก็เป็นกำลังใจให้อีกครั้งเนาะค่ะพี่น้อง บางคนที่ทักมาหลังบ้านเนาะค่ะ ด้วยปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างเนาะค่ะ ก็ให้พี่น้องอยู่แบบมีสติเนาะค่ะพี่น้อง ตั้งสติให้ดีๆ เจี๊ยบเชื่อว่าถ้าเฮามีสติ ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างมันผ่านพ้นไปได้ด้วยดีอยู่แล้วพี่น้อง สติเท่านั้นที่จะเฮ็ดให้เฮาผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆนานาไปเนาะค่ะ ศรัทธาแฮงค่ะ อยู่วัดสถานที่แห่งนี้เนาะค่ะ ก็จะมีปู่ท้าวพญาชมพูเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็หลวงพ่อปลดหนี้เนาะค่ะพี่น้อง โดยเฉพาะบุญญาณบารมีหลวงพ่อปลดหนี้เนาะค่ะ อยู่วัดพระธาตุวาโยเนาะค่ะ ทุกคนที่เป็นหนี้เป็นสิน ล้วนแล้วแต่เดินทางมาเพิ่งบารมีหลวงพ่อเนาะค่ะพี่น้อง เมื่อกี้ก็ได้ไปสักการะขอพรไหว้พระธาตุ แล้วก็ขอพรหลวงพ่อปลดหนี้ให้พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะ ที่เป็นหนี้เป็นสินอยู่ ให้ได้โชคลาภจากข่อยเนาะค่ะ งวดนี้สิได้นำเงินไปใช้หนี้ใช้สิน แล้วก็ทำบุญสร้างบารมีในทุกๆมื้อเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นบริเวณเนาะค่ะ รอบๆศาลท่านปู่เนาะค่ะ ก่อนที่จะถึงศาลเด้อค่ะพี่น้อง อาจจะถ่ายคลิปสวนไปสวนมาแหน่ก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไหว้เสร็จแล้ว เฮาก็มาย่างหาเบิ่งลอตเตอรี่เนาะค่ะพี่น้อง 56 59 นั่นล่ะ ลองไปซื้อลอตเตอรี่เบิ่ง ใดๆก็ตามแต่สนับสนุนเนาะค่ะ สนับสนุนลอตเตอรี่เด้อค่ะพี่น้อง ไผสิซื้อใต้ดงใต้ดินก็แล้วแต่เนาะค่ะพี่น้อง ก็แล้วแต่เนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นบริเวณรอบๆเนาะค่ะ ถ้ามาช่วงบ่ายๆก็อาจจะร้อนแหน่เนาะค่ะพี่น้อง แนะนำให้มาช่วงแบบเช้าๆแหน่จักหน่อยเนาะค่ะ เพื่อความสะดวกสบาย สิได้บ่ร้อนเนาะค่ะ หน้าหนาวก็บ่คือหน้าหนาวเนาะค่ะพี่น้อง ก็จะร้อนแหน่ บางคนซังเฮาก็ซ่างเขา เขาสิฮักสิซังก็ซ่างเขาเนาะค่ะ เฮาบ่ต้องไปสนใจหยังพี่น้อง บางคนก็ดี ทำบุญแล้วมันบ่เกิดผล มันเป็นหยังนู่นนั่นนี่เนาะค่ะ ถ้าบุญพร้อม บารมีถึง เดี๋ยวมันก็มาเอง สิ่งที่เฮาตั้งจิตอธิษฐานไว้พี่น้อง ทำบุญอย่างเดียวค่ะพี่น้อง บ่ต้องไปคิดหยังหลาย บ่ต้องสนใจคนรอบข้าง คนว่าเฮาดีก็มี คนว่าเฮาบ่ดีก็มี ให้คิดแค่นี้เนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ก็จะบรรยากาศรอบๆนั่นล่ะพี่น้อง รอบๆวัดเนาะ เดี๋ยวเสร็จจากวัดพระธาตุวาโย เฮาก็จะไปทำบุญตามวัดต่างๆเนาะค่ะ ที่มีบุญสัมพันธ์เนาะค่ะ เงินที่ถืกเลขจากโชคลาภเนาะค่ะ เงินที่ถืกเลขนั่นล่ะ มีโชคมีลาภข้อยก็หาเลาะทำบุญหม่องหั้นหม่องนี้ ข้อยบ่มีหยังหลายดอกพี่น้อง อยากไปทำบุญไสก็ไป อยากทำบุญหม่องใดข้อยก็ไป ข้อยบ่ได้ซีเรียสกับชีวิตเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าด้วยบุญบารมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ บารมีท่านปู่ โชคลาภเหลือล้นค่ะ ลูกหลาน